สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมา นั่งเรือ ของแสนแสบกันนะครับ อันนี้ผมขึ้นจากท่าน้ำต้นทางที่วัดศรีบุญเรืองนะครับ บางกะปิ นะครับ ก็ นานทีปีหนถึงจะมานั่งเรือนะครับ เพราะว่าพอดีจะไป ประตูน้ำยังมองว่านั่งรถเมล์ไปก็โอเคฮะรถเมล์จะถึงไวกว่า แต่ก็มันก็ร้อนและอยากได้บรรยากาศ ของสายน้ำนะครับซึ่งไม่อยากบอกว่ามีกลิ่นยังไงนะครับ แต่หลายๆท่านคงทราบดีว่าของน้ำคลองแสนแสบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมนั่งจากท่าที่วัดศรีบุญเรืองเนี่ยไปลงที่ประตูน้ำเนี่ย ค่าโดยสารคนละ 18 บาทนะครับ ก็นั่งต้นสายนี้ก็โอกาสได้นั่งเราสูงมาก นะครับ เรือก็โอเคนะผมว่าเรือค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทำออกมาดี เขาปรับปรุงเรือมาจากอดีตนั้นเรือแบบเป็นแบบที่นั่งแบบเรือคล้ายเรือหางยาวครับ ที่นั่งสั้นๆเตี้ยๆนั่งก้นจมลงไป เป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวระนาบเลย นะคนที่เคยนั่งสมัยก่อนเนี่ย จะทราบดีว่าเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้เขาปรับปรุงออกมาสวยงามทาสีดีแล้วก็ โดยโครงสร้างเนี่ยถือว่า น่าจะแข็งแรงมากด้วยครับ นะครับ ก็เปิดผมไปลำนี้นะครับไป ตอนแรกว่ามานั่งมาตั้งนานแล้วครับพอดีเดินหาห้องน้ำก่อน ก็ ไปลำ ที่จะออกนี่ฮะขึ้นมาแล้วครับตอนแรกขึ้นมานั่ง เนี่ยค่าโดยสารคนละ18 บาทจากวัดศรีบุญเรืองไปประตูน้ำนะครับ เบาะนั่งไม่ใช่เบาะครับเป็นที่นั่งเนี่ยจะมี2ฟากฟากละ2ที่นั่งนะครับส่วนใหญ่ก็ที่เหลือจะเป็นที่ยืนซะมากกว่า นะครับ ก็ ถามว่านั่งสบายไหมไม่สบายเลยครับเพราะมันเป็นไม้แผ่นบางๆ แล้วก็ ด้านหลังเอียงนิดๆนะครับ นั่งปวดหลังปวด ก้นมากเลย นะครับถ้าคนที่เคยนั่งอันนี้ด้านบนจะมีแพชูชีพแผ่นชูชีพนะฮะให้นะครับ เวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาจะสามารถแกะและโยนให้เกาะไว้นะครับ ก็สะดวกสบายสะอาดครับเรือดูออกทำออกมาได้สะอาดนะครับไม่สกปรกเลย นะครับน่าใช้บริการมาก ครับ เรือก็วิ่งแวะตามท่ามาตลอดนะครับ หลักใหญ่ๆเนี่ยที่ผมสังเกตเนี่ยคนจะขึ้นไม่ต้นท่าไม่ต้นสายที่วัดศรีบุญเรืองเลย หลักๆเลยคือที่ท่าเดอะมอลล์บางกะปิ นะครับ ท่าเดอะมอลล์รามนะครับแล้วที่ชัดๆเลยก็คือนู่นเลยครับประตูน้ำท่าประตูน้ำนี่คนขึ้นเยอะมากแล้วก็บางส่วนเนี่ย คือเขาถ่ายเรือนะครับบางส่วนเนี่ย ก็จะไปต่อเรือเพื่อจะไปผ่านฟ้านะครับ เมื่อก่อนผมไม่เยอะเมื่อก่อนผมไปบ่อยไปทางผ่านฟ้าเนี่ยครับ ไป พวก ตลาดคลองถมสมัยก่อนที่ยังมีอยู่เนี่ยก็ไปคลองถม เพราะมันสะดวกสบายแล้วก็ เดินผ่านขึ้นจากผ่านฟ้าเดินขึ้นผ่านไปทาง ภูเขาทองเดินไปเรื่อยๆครับถ้าไม่คิดอะไรเดินไปเรื่อยๆก็ไปทะลุ นู่นเลยเสือป่า นู่น ไปทางเจริญกรุงนู่นเลยครับแล้วก็ ไปได้หลายทาง นะครับแล้วก็ เมื่อก่อนก็ไปที่ไปบ่อยนะคือนี่ ดีโอสยาม นะครับ ไปดูพวก ของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยสมัยก่อน ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมคุยไปเรื่อยๆนะครับก็ เพราะว่าภาพก็มาเป็นระยะระยะนะครับ ก็ โดยรวม นะครับผมคิดว่าเป็นช่องการโดยสารที่รวดเร็วเพราะถึงแม้จะแวะหลายท่า แต่ว่า ก็ไม่มีการติดต่อการติดขัดเรื่องของการจราจรไฟเขียวไฟแดงอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เรือ จะชะลอตัวเพราะว่าอีกลำหนึ่งอีกฟากหนึ่งนะครับที่สวนมากำลังเข้าเทียบท่าต้องรอให้อีกฝ่ายออกจากท่าก่อนแล้วเพื่อเข้าไป นะครับมาถึงแล้วครับ ร้านข้าวมันไหมาข้าวมันไก่โทษทีกวงเฮงกวงเฮงร้านกวงเฮงเป็นร้านที่อยู่ในโซนเดียวกับข้าวมันไก่ ตอนประตูน้ำนะครับ หรือมิดไนท์ไก่ตอนนะครับ แต่ว่าร้านนี้ผมไม่เคยเข้าแล้วก็ เห็นดูจากรูปแล้วก็หน้าร้านแล้วน่าสนใจ ก็เลยเข้าไปใช้บริการ ข้าวนุ่มครับ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มกำลังดีอะครับ ไก่โอเคเลยไก่ติดหนังนี่รสชาติใช้ได้นะครับ ไม่แข็ง ไก่เนื้อไม่แข็งเลยครับแต่ก็ไม่ใช่นุ่มเละเทะแต่ก็โอเค น้ำจิ้มถือว่าดีผมให้เลยเนี่ยครับถ้า 10เนี่ยผมให้8เต็ม10เลย นะครับออมเพียงแต่ว่าเขาจะอ่อนความเผ็ดหรืออ่อนความเผ็ดร้อนของพริกกับขิงที่ไม่มีให้หรือมีผมก็ไม่ได้ขอก็ไม่รู้ นะครับส่วนน้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปมะนาวดอง เชื่อว่าหลายๆท่านคงไม่ทานแล้วก็ไม่เคยทานแต่ถ้าคนสูงวัยหน่อยเนี่ย ในอดีตเนี่ย ไก่เนี่ยถ้าต้มเนี่ยใส่มะนาวดองเนี่ยถือว่า ช่วยปรุงช่วยรสชาติของลิ้นได้อย่างดีเลยนะครับ คือมันคนไม่เคยทานเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันขม กลิ่นแปลกๆแต่ พอเราเคยทานเราได้ทานแล้วรู้สึกว่านี่มันหอมนะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สั่งนี้เป็นจานพิเศษนะครับสั่งมาเพราะว่าหิวข้าวมาก จานนี้60บาทถามว่าแพงไหมก็คงต้องแพงแต่ก็โดยแต่ค่าเทียบกับ คุณภาพนะครับอันนี้ผมให้ผ่านเลยนะครับให้แบบ ไม่รู้สิครับผมว่า ดีกว่าเจ้ามันไก่ที่สะพานควาย ดังๆสะพานควาย โดยรวมนะผมถือว่าโดยรวม นะครับ ก็เรียบครับทานเรียบเกลี้ยงไม่เหลือเลย เพราะที่ความหิวด้วย นะครับ มันต้องสะใจมันต้องครับน้ำจิ้มราด ไม่ได้ขอเพิ่มครับจริงๆผมเป็นคนที่ทานน้ำจิ้มเยอะมาก โดยเฉพาะข้าวมันไก่บางเจ้าที่มีขิงซอยแล้วก็พริก ซอยมาเนี่ยพริกหั่นไว้นะครับผมจะใส่เยอะค่อนข้างคือพริกประเภทนี้ไม่เผ็ด แต่ขิงให้ความร้อนแล้วก็รสชาติที่มันตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลย นะครับ ก็ โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ ถ้าที่ทราบเนี่ยร้านนี้เปิด24ชั่วโมงนะครับ แต่ที่เขาเขียนเอาไว้แต่ผมไม่แน่ใจ ว่ากลางคืนปกติก็ไม่ได้ไปแถวนั้น ก็เลยไม่ทราบอาจจะเหมือนกับอีกร้านหนึ่งหรือเปล่าเจ้าดังๆนะครับ เจ้านั้นสมัยก่อนผมเคยไปทานผมชอบนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย ด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลย จะเปลี่ยนยังไงบ้างต้องไปลองทานกันดูครับเปรียบเทียบทั้งสองร้านแต่ผมไปทาน 2-3 ครั้งหลังแล้วผมไม่แฮปปี้ นะครับ อาจจะ เคยทานตอนที่รุ่นเขาแบบสุดๆเลยก็ได้ นะครับ อันนี้ไม่ได้ยั่วนะครับตักใบดูแล้วก็อย่างหนึ่งผมเนี่ยใช้มือขวาจับ ผมคนถนัดซ้ายนะครับมือซ้ายจับช้อนมือขวาจับกล้อง ภาพออกมามันก็ไม่ชัดมันเบลอๆหน่อยเพราะว่ามันก็พะวงไหนจะมือซ้ายไหนจะมือขวานะครับแล้วอย่างผมปกติไม่ค่อยใช้ด้ามจับ กล้องนะครับเพราะดูแล้วมันเป็นทางการเกินไปก็จะใช้มือจับด้านขวาซึ่งเป็นด้านขวามือขวาผมไม่ใช่ด้านที่ถนัดนะครับ ก็ภาพออกมาจะเบลอๆบ้าง ชัดมั่งไม่ค่อยชัดมั่งนะครับ แล้วก็มือถือที่ใช้ถ่ายก็มีปัญหาเรื่องของ การรับแสงนะครับ แสงสังเกตดูว่าแสงจะไม่ค่อย จะขาวออกขาวมากเกินไป ผมก็ปรับไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ยังไง อันนี้ขากลับนะครับ ก็ข้ามอีกมาฟากหนึ่งของด้านประตูน้ำข้ามมาฝั่งเรียกฝั่งราชดำริใช่ไหมฮะ ฝั่งกันนี่ระหว่างรอเรือก็ดู น้ำตรงโซนนี้จะเป็นสีขาวขุ่น เข้าใจว่ามาจากไหลมาจากจังหวัดราชพยาทะลักเข้ามานะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ออกจากนี้ไปไม่นานออกไปสักพักหนึ่งก็มัน ไกลพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นน้ำสีดำโอ้กลิ่น ยังคงเดิมครับ ยังคงตั้งแต่ผมสมัยเรียนรามแล้วมาทำธุระแถวนี้ก็เหมือนเดิมกินกันยังไงอย่างนั้น แต่ตอนนี้หน้าฝนเนี่ย มันก็จะนั่น นี่น้ำใหม่เข้ามาก็โอเคหน่อย แต่ก็อยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้เป็นตารางการเดินเรือของเขานะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจหลายๆคนก็เก็บเป็นข้อมูลได้ อย่างวันอาทิตย์เนี่ยผมว่าดีนะกรณีเขาจะไปเที่ยว ไม่อยากนั่งรถ ไม่อยากขับรถไปนะครับ จะไปเที่ยวดำเลสยามอะไรครับเวิลด์เทรดอะไรพวกนี้นะครับ ประตูน้ำใช้บริการทางเรือก็ดีนะครับ เพราะไม่ไกลแล้วจากนี้ นี่ก็เห็นริบๆนั่นเป็นตึกใบหยกนะครับ ก็ การท่องเที่ยวของผมเนี่ยผมเน้นถ่ายแบบยาวเลย แต่เป็นช่วงช่วงละ2 นาทีกว่าๆแล้วก็มาตัดต่อเอา แต่โดยคอนเซปต์ก็คือเหมือนผมพาทุกคนมาเดินเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็คือเดินเดินกับผมอะนะครับ ผมดูยังไง ท่านผู้ชมก็ได้ดูเหมือนกัน นะครับ อาจจะดีบ้างภาพดีภาพ ชัดมั่งไม่ชัดมั่งก็ตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะน้ำจะเป็นสีขาวขุ่น ไม่มีกลิ่นเลยครับ ตรงเนี้ยเวลาลมพัดมาแล้วกลิ่นน้ำเนี่ยไม่มีมันโห แฮปปี้มากๆนะครับ เริ่มเดินทางออกเดินทางขากลับแล้วนะครับ ผมตั้งใจจะมาลงที่เดอะมอลล์บางกะปิเพราะว่าเดี๋ยวต้องต่อรถ มาที่ สุขาภิบาล3หรือนวมินทร์ นะครับ บรรยากาศสองข้างทาง ก็ขากลับนี่ถือโอกาสยืนถ่ายดีกว่า สะดวกกว่าแล้วได้มุมมองได้เห็นอะไร แม้จะเห็นแค่ซีกเดียวก็ตาม แต่ก็โอเค แต่ซีกนี้ดีอย่างมันซีกไม่ร้อน ตรงนี้มันดีตรงนี้ ผมอยู่ซีกขวาของเรือ แต่ที่ซ้ายเนี่ยนะครับ ร้อนแดดเปรี้ยงเลย ก็เลยว่ามาอยู่ซีกนี้ดีกว่า แล้วก็ถ่าย ให้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง ผมเน้นไปทางตึกสูงนะครับ ปกติผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่ได้ถ่ายตึกสูง จะถ่ายริมคลองซะมากกว่า ครับ บรรยากาศ โอเคนะครับ หลายๆจุดเนี่ย เชื่อ ทุกคนน่าจะ สมัยนี้นะ พอขึ้นเรือได้ก็คือก้มหน้าก้มตา มือถือใครมือถือมันอาจจะคุยอาจจะแชทอาจจะฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าผมมองถือว่ากาศผมมาผมได้เสพบรรยากาศแบบนี้นะครับ จริงผมอยากได้ผมได้มีความคิด อยากได้นั่งเรือยาวๆนะครับอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไปอยุธยาไป อ่างทองไปสิงห์บุรีอย่างนั้นเลยแต่ว่ามันไม่มีเรือแบบนั้นนะถ้ามีนี่โอ้โห ผมเอาแน่เลย เพราะว่าผมชอบบรรยากาศของการนั่งเรือ ลมเย็นๆอากาศดีๆไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้ก็ เดินทางครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ฟังผมคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ผมเน้นว่ามาเที่ยวกับผมนี่ก็คือได้ดูสองข้างทางหรือบรรยากาศเต็มๆเลยนะครับ บางช่วงเนี่ยก็อยากจะพยายามที่จะ อธิบายนะครับแต่ว่า ผมสู้ดูด้วยตาด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งจะดีกว่ามากๆนะครับ ก็ เป็นคลิปยาวนิดนึงนะครับ ก็เรียนตรงๆว่าการทำคลิปสั้นๆเนี่ยเวลามันไม่ขึ้นเลย นะครับแล้วก็หวังใจว่าทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูเนี่ยจะช่วยดูจนจบนะครับ เพราะว่า ผมไม่ไลฟ์สดเพราะว่าผมไม่สะดวกจริงๆเกรงใจด้วย แล้วก็ไม่สะดวกในการไลฟ์นะครับ ก็อาศัยทำคลิปเอาแล้วก็พยายามจะพัฒนาแต่อีกเยอะครับ เราไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานด้านนี้ก็เอาเท่าที่เราทำได้จะได้ไม่เครียดมากนะครับแต่เวลาเนี่ย บอกตรงว่าเครียดมากเพราะว่าทำมานี่ก็พฤศจิกาธันวาเนี่ยครบปีแล้วยังไม่ไปถึงไหนในเวลานะครับ คือคนติดตามเข้ามาเนี่ยตอนนี้มัน 1,900 กว่าคนแล้วนะครับแต่ถามว่าคนดูเยอะไหมไม่เยอะ ดูคลิปของผมแต่ละคลิปนะคนดู100 กว่าคนบางคลิปก็ไม่ถึง200 300 400 500ส่วนคลิปที่เกินพันเนี่ย มันมีน้อยมากอยู่ประมาณ 2-3 คลิปนะครับ จริงๆนะอยากให้คนดูเยอะๆ คือคนที่มาติดตามต้องเกือบ 2,000 คนเนี่ยคนเข้ามาดูเนี่ยยอดเนี่ย200 300 400เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ติดตามเราทั้งหมดนะครับถ้าไปดูในการวิเคราะห์ของใน ของช่องวิเคราะห์นะครับ สัดส่วนของผู้ที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นผู้ติดตามเนี่ยส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ติดตามเราอัตราส่วนนี้แทบไม่ต่างกันเลย นะครับดังนั้นบางทีเราเห็นว่าถ้าสมมติว่า300คนหลอม300วิวเข้ามาดูเนี่ยเป็นผู้ติดตามเราสัก 50% เนี่ยก็คนมาดูแค่150คน อีกที่เหลือไม่มีเลยผมก็ไม่ทราบว่า หนึ่งก็คือเลิกลากันเลิกทนไม่ไหวเลิกลากันไปหรือ2คลิปมันไม่น่าสนใจ เลยไม่อยากมาดู3ผมไม่เข้าไปดูเขาหรือเขายังไงหรือเปล่าซึ่ง ผมก็พยายามทำคลิปเป็นลักษณะว่า คุณมาดูผมผมมาดูคุณ เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนอันนี้พูดตรงๆเลยคุณดูผม นะผมก็ดูคุณมันก็ได้อะครับ คือเราไม่ได้ช่องใหญ่โตจะไปอาศัยบุคคลภายนอกมาดูแบบ 100% เลย เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง นะครับ เราก็อาศัยกันเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าการยูทูบเบอร์เนี่ยอย่างว่านะครับคลิป ที่มันปังๆแล้ว มันก็ยากนะผมว่ามันยากเพราะต่างคนต่างฝ่ายทุกฝ่ายก็ทำกันนะครับแล้วก็คลิปก็บางทีก็สถานที่ก็ ไปเหมือนกันนะครับ แต่ผม ไม่คิดแบบนั้นนะ คือคลิปบางคลิปเนี่ยผมไปมาแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามผมอยู่แล้วมาเม้นเนี่ยผมกลับไปดูเนี่ย เป็นคลิป ที่เดียวกันเนี่ยผมดูนะผมชอบผมว่าผมอยากดูมุมมองเขากับมุมมองผมเนี่ย ตอนที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับ อันไหนที่เราไปดูแล้วเขา มุมมองที่เขาถ่ายออกมานำเสนอออกมาเฮ้ย มันดีนะมันน่าสนใจเราไม่ได้ถ่ายแบบนั้นเราไม่ได้คิดถึงแบบนั้น นะครับ มันก็ได้เป็นความ อะไรนะ เรียนรู้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่ามุมมองการถ่ายเขาเป็นยังไงนะครับ ผมก็คุยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบคลิปเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ เรือเขาค่อนข้างเล่นแล่นโทษนะฮะแล่นเร็วพอสมควรนะครับแต่บางช่วงก็ชะลอนะเพราะเขตโรงเรียนและเขตวัดนะครับก็จะมีการชะลอบ้าง ก็โอเคอันนี้ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เรือก็จาก วิ่งเรื่อยๆนะครับถึงจะตึกชายอิสระ พอชายอิสระเนี่ย มันจะมี เลยมานะครับเป็นของถึงคลองตันเนี่ยมันจะมีทางแยก เป็นคลองแยกนะครับผมไม่รู้ว่าทางขวามือเนี่ย ไปไหน เนี่ยครับทางขวามือนี่คลองนี้ไปไหนแต่ซ้ายมือเนี่ย มาทางคลองตันมาทางรามคำแหง นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นท่าน้ำคลองตัน นะครับแต่ตรงที่เลี้ยวตรงที่ก่อนที่เลี้ยวมาเนี่ยขวามือเนี่ยเส้นนี้ไปไหนแล้วมีเรือให้บริการหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับถ้าเกิดใครที่ดูแล้วนะครับทราบเรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นความรู้ แล้วก็ เผื่อบางทีมันมีเรือบริการเนี้ยเราก็จะไปใช้บริการบ้าง เป็นการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ ก็เส้นของเส้นนี้ก็จะผ่าน เดอะมอลล์รามทางขวามือเดอะมอลล์ 3นะครับ ยังอยู่ เดอะมอลล์รามไปเรื่อยๆไปทางวัดเทพลีลานะครับออกเทพลีลาไปมหาดไทย นะครับ ตรงท่ามหาดไทยนะก็ตรงไปเรื่อยๆจนไปถึงสิ้นสุดอยู่ที่ ที่ผมลงก็คือ เดอะมอลล์บางกะปิ นะครับแต่สุดสายอยู่นู่นครับอยู่ที่ วัดศรีบุญเรืองและที่ทราบมาเนี่ยจากศรีบุญเรืองเนี่ยมีต่อไปทาง ขึ้นไปทางนู้นนะสุขาภิบาล3หรือรามคำแหงเนี่ยแต่จำไม่ได้ว่าถึงไหน แล้วก็ไม่เคยใช้บริการนะครับก็เลยไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ถามเขาด้วย ว่ายังมีบริการอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีก็ถือว่าดีมากเพราะว่าช่วงนี้เส้นตลอดเกือบทุกเส้นเลยนะครับ มีการทำรถไฟฟ้าทั้งบนดินและก็ใต้ดิน นะครับถ้านั่งเรือได้มันก็ดีสะดวกดี นะ ในการเดินทางไม่ต้องไปติด คือเหมือนกับเราแค่ขึ้นรถเมล์เนี่ยถ้าเกิดกรณีรถเมล์เนี่ย ถ้ามันไม่ติดไฟเขียวไฟแดงนะครับต่อให้ยืนเนี่ยผมว่าทุกคนก็แฮปปี้ แต่ส่วนใหญ่มันไปติดไฟเขียวไฟแดงเนี่ยแล้วรถก็ร้อนร้อนก็ร้อนแน่นก็แน่นถึงแม้ปัจจุบันที่สัดส่วนของรถแอร์มาเพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังน้อยแล้วค่าบริการยังสูง ถ้าเทียบกับ รถเมล์ร้อนนะครับ มันก็เลยการเกิดการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ ถ้ามันเรือนั่งเรือได้มันจะดีกว่าไหม นะครับ ก็จริงๆถ้าเรามีสามารถมีเรือเมล์นะครับวิ่งรอบกรุงได้เหมือนกับถนนวงแหวนได้คงดีนะครับ มันจะได้ช่วยในการเดินทางนะครับ เรือที่นี่เรือของ ที่วิ่งในซอยช้างแสบเนี่ยใช้น้ำมันดีเซลนะครับกลิ่นค่อนข้างจะมีกลิ่นพอสมควรในกรณีที่เรือบางทีเรือชะลอจอดเนี่ยกลิ่นท่อไอเสียควันท่อไอเสียย้อนกลับมานะครับแต่ก็ถ้าเรามีปัจจุบันเรามีใช้ใส่ ปิดด้วยหน้ากากด้วยแมสกันอยู่เนี่ยก็ช่วยบรรเทาได้เยอะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับพอวิ่งแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นมีอะไรยกเว้นตอนจอดตอนเข้าเทียบท่า ครับ ก็ ผมคงขอยุติการบรรยายเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าใกล้อีกสักพักหนึ่งก็จะถึงตบ บางกะปิ จุดมุ่งหมายที่จะลงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นอย่าลืมนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเม้นผมกลับไปเม้นแล้วผมดูให้ครบ คนที่มีเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยผมไม่ข้ามโฆษณาให้ก็ คุณจะได้รับไปเต็มๆนะครับ เพราะว่าผมถืออย่างหนึ่ง สังเกตไหมครับ ถ้า เป็นยูทูบเบอร์มีช่องทำเอาใช้คำว่า มีหนังโฆษณาดีกว่า จะได้ไม่แสลงใจ มีหนังโฆษณาแล้วเนี่ย สังเกตได้หลายท่านที่เป็นแล้วเนี่ย เข้าใจว่าอยากได้ต้องอยากได้โฆษณา คือสร้างรายได้คุณเป็นยูทูบเบอร์ถ้าคุณไม่คิดเรื่องสร้างรายได้ทำแบบสนุกสนานเฮฮาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินหรือ ไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยากทำก็ทำอะไรเงี้ยก็โอเคก็เป็นเคสหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำเนี่ยคือมุ่งหวังเลยเรื่องรายได้นะครับรายได้มาจากไหนรายได้มาจากการโฆษณาถ้าไม่มีคนเข้าไปดูโฆษณาคุณ คุณก็แย่ เหมือนกันผมเหมือนกันผมยังคิดเลยถ้าวันหนึ่งผมผ่านเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเมื่อไหร่มี สร้างหนัง มีโฆษณาให้ผู้ชมชมเนี่ย ผมจะทำยังไงผมว่างานยิ่งหนักกว่าเก่า ผมต้องเข้าไปดูเขาต้องเข้ามาศึกษาเรื่องการทำคลิป มันอะไรที่มันผมทุกวันนี้ผมเครียดอยู่อย่างหนึ่งก็คือการทำคลิปพยายามจะให้มันไม่ซ้ำสถานที่ ไม่ซ้ำแต่ว่ารูปแบบเนี่ยผมยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเดินกินเดินเที่ยวนะครับ ยาวๆไปเลย นะครับก็หวังว่าทุกท่านถ้าอยากได้ในจุดนี้ในเรื่องของการที่จะได้เรื่องของการคนเข้ามาดูหนังขายยาหรือว่าเวลาที่อยากได้เนี่ยก็ เข้ามาแล้วกันเข้ามาเม้นต์มาไลน์ผมจัดให้ ทุกไลน์ไม่มีเม้นต์เพราะว่าอย่างน้อยๆผมก็ต้องเคลียร์ ชุมชน ให้มันกว้างเปล่าไม่งั้นเท่าที่ทราบมาถ้ายัง มีชุมชนมีคนที่มาเม้นแล้วเราไม่ตอบเนี่ย ผมเคยได้ยินมานะผมไม่ยืนยันเขาบอกว่ามันไม่ผ่าน กฎเกณฑ์ของ YouTube ในการที่จะผ่านเป็นยูทูบเบอร์อันนี้จริงไม่จริงยังไงผมไม่ทราบเหมือนกันท่านใดทราบช่วยแจ้งด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ก็ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้ช่วยดูให้จบหน่อยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับซึ่งผมก็ปวดกระบาลเหมือนกันไม่รู้จะเอาคลิปไหนมาทำพยายามให้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่มันก็ลำบาก เพราะทำคนเดียวถ่ายคนเดียวทำคนเดียวมันก็ลำบากเหมือนกัน นะครับ เอาไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่มาเม้นต์มาไลค์มาติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ